ยอะๆ จะได้ดู fancam กระแสเข้ามาสิของเมื่อเรียลสเตทเดือนนี้แล้ว อุ๊ย จริงเหรอ ขอบคุณมากนะหนูคือหนูแบบตื่นเต้นจริงๆ ตอนทำโชว์นั้นหนูแบบสวดมนต์ก่อนขึ้นเวทีเลยว่าขอให้มันทำได้ และนั่นแหละที่พี่รู้จักเมอร์และมาตามเมอร์เพราะเธอคือราชบุรีน <laughs> ราชบุรีนนะคะ ใช่หนูคนราชบุรี คนราชบุรี <laughs> ขอบคุณนะคะ และที่ตะลึงคือกรรมการคอมเมนต์วันนั้นตอนนั้นเอ๊ะทำไมถึงวันนี้พี่อ่านเกมขาดเลยค่ะ มันเป็นยังไงคะพี่เพชรมันเป็นยังไง คือตอนนั้นเนี่ยหนูเครียดมากเลยนะแบบว่าตอนที่หนูเจอคนคอมเมนต์ว่าน้องไม่เหมาะกับการเป็นไอดอลอะ เอาจริงหนูก็แอบเครียดนะหรือว่าแบบตอนแรกหนูก็เอ๊ะสับสนว่าหนูเหมาะกับการเป็นไอดอลจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนที่แบบเจอคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่คอมเมนต์จากพี่เขานะแบบคอมเมนต์จากคอมเมนต์ใต้โพสต์ ใต้โพสต์แล้วก็ ใน Twitter ตอนนี้เรียก Twitter ไม่ได้ต้องเรียก X ใน x.com นะก็ <laughs> ฟังเรื่อง ใน x.com นะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออว่าฉันแบบไม่เหมาะกับการเป็นไอดอลนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า หนูก็รู้สึกว่าตอนนั้นนะมันเป็นช่วงโควิดหนูก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ ได้ไอ้นี่เลยยังไม่ได้แบบหนูเองยังไม่ได้โชว์ของเลยมันเป็นช่วงโควิดที่แบบไม่ได้โชว์ที่ไหนได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้โชว์เลยหนูรู้สึกว่าหนูแบบ มัน ตอนนั้นมันมี passion เต็มเปี่ยมในการที่แบบอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้หนูต้องแสดงให้คนที่คอมเมนต์ให้เห็นเลยว่าหนูแบบเฮ้ยหนูก็ต้องเป็นไอดอลให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ถึงแม้มันก็จะดูแบบ งูงูปลาปลาหน่อยนะไม่ใช่ไอดอลรูเดส <laughs> อาจจะไม่ใช่ไอดอลรูเดสแบบที่ทุกคนต้องการนะแต่รู้สึกว่าหนูก็ดีใจมากๆที่ ออกมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าหนูรู้สึกหนูเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ทุกคนชอบตัวหนู แต่จริงๆอ่ะคือพยายามมากเลยนะหนูอยากจะแบบน่ารักอ่ะหนูเห็นแบบทุกคนเวลา perform แบบไอดอลหลายๆวงใช่ไหมเวลา perform อ่ะคือแบบน่ารักมาก ทำยังไงอะซึ่งหนูเองก็ยังหาคำตอบและยังไม่สามารถทำได้แต่รู้สึกว่าตอนนี้ที่หนูทำอยู่อะมันเป็นตัวของหนูเองแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกดี